จริงๆแล้วที่เรากำลังพูดถึงวันนี้เราทั้ง4คนไม่ว่าจะเป็นวู้ดดี้
ครับผม
เป็กลุงลงแล้วก็เจมส์เนี่ยเรากำลังจะให้เชิญชวนทุกคนมาร่วมซูเปอร์คอร์สต้องใช้คำนี้นี่คือหลักสูตร super super ที่เราจับมือนะครับกับกระทรวงอุตสาหกรรมโดยเฉพาะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมถือว่าเป็นคอร์สที่ประสบความสำเร็จมากในปีที่ผ่านมาปังมากในช่วงโควิดคนเรียนออนไลน์แล้วมันโอ้โหมีคนเป็นพันเลยนะครับที่ประสบความสำเร็จจากคอร์สนี้และปีนี้เช่นเดียวกันนะครับคนสอน เรามีนะครับนอกจากนักธุรกิจที่หาตัวจับยากมากแล้วนี่คือนักธุรกิจแถวหน้าของเมืองไทยในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับหัวข้อที่เราเลือกมาล้วนเป็นเรื่องสำคัญในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรด้านการจัดการธุรกิจ การบริหารเงินบางคนต้องเรียนรู้เรื่องนี้นะครับการตลาดนะครับ แล้วที่สำคัญคือการสร้างแรงบันดาลใจนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับโครงการของเรา ABA หรือว่า Agro Beyond Academy ครับที่กองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจัดหลักสูตรที่จะช่วย นะฮะเป้าหมายคือจะช่วยให้นักธุรกิจนะครับ ไปได้ไกลขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นนะครับ
ครับ
รวมถึงทั้ง3ท่านก็ได้เรียนจะได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับอะไรอีกมากมายแน่นอนจากโครงการ Agro Beyond Academy นะครับซึ่งวันนี้ครับทุกท่านครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่าน
ต้องขอเรียนเชิญครับท่านณัฐพลรังสิตพลครับอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการนี้ด้วยสวัสดีครับท่าน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับคุณเป็กครับคุณ ตุรงค์นะครับและคุณเจมส์ครับยินดีที่ได้มาพบกันอีกปีหนึ่งนะครับก็ปีที่แล้วก็สนุกดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการพัฒนานักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมก็วันนี้ก็ดีใจนะครับได้ยินสองท่านพูดขึ้นมาผมคิดว่าตัวเองฟังแล้วก็จริงๆอยากทำเกษตรบ้างเหมือนกันแล้วก็ในแง่ของกรมเองเนี่ยเราก็ดูแล้วเราก็แสดงว่าคำว่านักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยไปได้แล้วก็ความเข้มแข็งของประเทศไทยซึ่งที่ผ่านมาเวลาเราพูดถึงเกษตรเราก็จะบอกว่าเวลานึกถึงเกษตรกรนะฮะท่านก็จะนึกถึงแบบคนที่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอะไรประมาณนี้
ครับ อืม อืม
เหนื่อยๆตัวดำๆคงไม่ใช่แบบเนี่ยฮะใส่หมวกนั่งหล่ออยู่ตรงนี้หรือว่าเนี่ยพี่เป๊กนี่ก็มาหล่อมาเลยนะครับเนี่ยท่าน
<laughs>
ลุงลงก็นะฮะหมูหันอะไรต่างๆแล้วก็มีศาสตร์มีอะไรต่างๆที่เราเดินเข้ามาแล้วก็ช่วยกัน
ข้าวอยู่เหมือนกันเจ
นำมาประยุกต์เมื่อกี้ฟังลุงลงพูดลุงลงก็บอกว่าปลูกเกษตรไม่เป็นผมคิดว่าคนในประเทศเราเนี่ยฮะปลูกเกษตรเป็นมากเลยฮะมีเยอะมากจำนวนเยอะมากแต่มีน้อยคนมากที่ทำเรื่องการโปรโมทการเล่าเรื่องการทำ PR การทำ Marketing ได้แบบลุงลง ซึ่งจริงๆประเทศเราต้องการตรงนี้เพราะจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้รายได้กันเท่าไหร่จากการทำเกษตรซึ่งก็เป็นสิ่งที่พวกเรากระทรวงอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยกระโดดลงมาเพื่อจะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องพัฒนานะฮะคือเรื่องของการทำนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมทำให้คำว่าเกษตรกรเป็นนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมทำให้คำว่าเกษตรกรรมเป็นเกษตรอุตสาหกรรมซึ่งก็มันก็เป็นสิ่งที่เราพยายามเดินกันเต็มที่ครับปีที่แล้วก็ได้คุณวู้ดดี้มาช่วยนะครับปีนี้ก็ยินดีมากๆเลยที่มีทีมงานเข้ามาเพิ่มนะครับมีคุณเป๊กเข้ามาเพิ่มแล้วก็มีทาง อาจารย์หลายๆท่านผมก็ดูรายชื่อแล้วก็น่าประทับใจน่าเรียนมากๆนะครับ
ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะครับ โอกาสนี้หาไม่ได้ยากจริงๆนะครับ สมัครด่วนเลยนะครับ เข้าไปที่ agrobeyond.com นะครับ ขอย้ำ agrobeyond.com ลุงลงครับ ฟังคอร์ส AgroBeyond ของเรานะครับ แล้วสนใจไหมฮะ
สนใจครับสนใจ ฟังแล้วเพลินฟังแล้วมันมีความรู้สึกว่าชีวิตเรามันจะ ได้อะไรมากกว่านี้นะบางคนทำอะไรแล้วไม่เคยรุ่งบางคนทำอะไรแล้วผิดพลาดตลอดบางคนทำอะไรแล้วอยากรู้ว่าไอ้คนที่มันทำแล้วมันไปได้เนี่ย มันทำไมมันเก่งจังวะทำไมมันแจ๋วจังวะทำไมมันสุดยอดจังวะ เนี่ยมันเป็นโอกาสของเราแล้ว ที่จะเป็นคนแบบนั้น ที่จะเป็นคนแบบเวลาทำอะไรแล้ว มันไปได้มันเดินไปได้โดยที่มัน ไม่กระจอกไม่ย่ำอยู่กับที่หรือถอยหลังกลับอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจนะครับเดี๋ยวลุงลงก็ จะขอร่วมด้วยครับ
นี่ลุงเรียนเลยครับลงเลย
ดีเลยครับ ลงทะเบียนเลยครับคุณเจมส์นะครับ
ฟรีฟรี
สมัครแน่นอนเพราะว่าเจมเชื่อเรื่องเครือข่ายครับเจมเชื่อเรื่องการแชร์ประสบการณ์อย่างที่เจมบอกนะเจมรอดมาได้เพราะว่าจริงๆมีเครือข่ายพี่ๆน้องๆเกษตรมันก็เหมือนการไป take course เหมือนกันอย่างที่เจมบอกเจมไปเรียนเจมรู้จักพี่ๆที่เป็นเครือข่ายเกษตรกรมันถึงมีเจมวันนี้ได้สมมุติว่าเราจะอยากจะพัฒนาต่อการแบบ การรู้จักเครือข่ายเพิ่มเติมจริงๆมันช่วย
เนี่ย ขอนิดนึงเจมส์ เดี๋ยวเจมส์เนี่ยนะเดี๋ยวลุงจะต้องหลังไมค์กับเจมส์ที่พูดแบบนี้มาเนี่ยลุงคิดมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าลุงจะต้องทำความรู้จักกับแกแล้ว
ได้เลยครับพี่
เออ
ก็ ขอหลังไมค์กับแก บอกนี่เกริ่นไว้ เลยนะเกริ่นไว้ก่อนเลยอยากกินหมูหันไหม อยาก
<laughs>
มีที่นอนให้ด้วยมีที่นอนให้ด้วยมีหมูหันให้กินมีโอ้ยนี่เดี๋ยวเจมส์ต้องไปหาลุงหน่อย
เออ เพราะเมื่อ
ได้
เดี๋ยวเจอ
กี้บอก
ครับผม
กัน
คนตามเจมส์เท่าไหร่นะ3 ล้านใช่ไหม3 ล้านฝากข้าวไปด้วยอันนี้ข้าวจากเชียงใหม่เหมือนกันฝากเจมส์ไปด้วยนะ
ฮะ
อ่า
ที่โอ้ของเยอะเลย เอาหมูหันมาให้ผมด้วยก็ได้อันนี้คือขายเกิดขึ้นแล้วผมว่าอันนี้คน
อ่าอ่า
ผมว่าอันนี้มันคือ passion ตรงกันแล้วถ้าไปเรียนนะมันจะเจอกลุ่มที่แบบคนรักอะไรคล้ายๆกันอ่ะ
มันจูนกันได้
ใช่ใช่
ใช่ครับ แล้วพอมันจูนกันแล้วมันมีความสุขเมื่อกี้เห็นรายการพูดของเรื่องการเกษตรทุกคนตาใสยังมีความสุขหมดเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าการทำเกษตรรายได้น้อยซึ่งมันก็น้อยจริงๆแหละ
เออ
แต่พอไปเรียนแล้วเราจะทำยังไงให้รายได้ที่เกี่ยวกับการเกษตรที่เราทำอยู่อ่ะ มันรายได้มาก ขึ้นแล้วเมื่อกี้ที่อธิบดีบอกว่าบางคนได้เป็น10 ล้านจากการวางระบบวางโครงการเฮ้ยถ้าเราได้อย่างนั้นก็ดีเพื่อจะได้ไปช่วยชุมชนของเราครอบครัวของเราต่อได้อะไรเงี้ยผมว่า happy ผมก็เรียนแน่นอน